อเลฮานโดร Carnachos ปีกดาวรุ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สโมสรชั้นนำ เลือกเล่นให้ทีมชาติอาร์เจนตินา รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี สำหรับศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสาม ที่จะแข่งในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม ถึงวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนนี้ Carnachos ไม่ได้ลงเล่น ตั้งแต่ได้รับบาดเจ็บข้อเท้าจากเกมที่แมนยูเสมอ เซาแฮมป์ตัน ผู้จัดการทีมปีศาจแดง เคยบอกว่าเขาจะกลับมาก่อนปิดฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม Carnachos ตัดสินใจเล่นกับทีมชาติอาร์เจนตินาในฟุตบอลโลก ก่อนหน้านี้มีข่าวลือว่า ฮาเวียร์กุนซือทีมชาติอาร์เจนตินา รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี อยากใช้งาน Carnachos จนเตรียมที่จะเดินทางมาเจรจากับแมนยูถ้าหาก Carnachos หายทันก่อนปิดซีซั่น และเลือกที่จะไปเล่นให้ทีมชาติอาร์เจนตินารุ่นเด็กจริงๆ หมายความว่าเขาไม่ได้ช่วยต้นสังกัดในช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาล เกมลีกกับบอร์นมัธในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม เกมลีกกับเชลซีในอีก ห้า วันหลังจากนั้น เกมลีกกับฟูแล่มในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม รวมถึงเกม เอฟ เอ คัพ นัดชิงชนะเลิศกับแมนเชสเตอร์ซิตี้วันที่ สาม มิถุนายนนี้ สำหรับข่าวกีฬาวันนี้มีเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามข่าวกีฬาต่อไปด้วยนะคะ